สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ก็ยังอยู่ใน รถขุดค่าย Sumitomo ครับ F-6 ถือว่าจัดหนักเลยครับ เมื่อคืนนี้วันศุกร์จัดไปแล้ว3คลิปไปพี่น้องนะ วันเสาร์จัดอีกสัก2คลิปเนาะ ดูกันให้สะใจเลย เพราะว่าตั้งแต่ผมทำรีวิววิดีโอ มา 4,200 วิดีโอพี่น้องนะหรือว่า 4,200 คลิป สำหรับ sh210 f-6 Sumitomo ก็น้องใหม่ล่าสุดก็ผมลง ไม่กี่วิดีโอนะพี่น้องนะไม่ถึง ลงประมาณ10วิดีโอครับ นั่นก็ถือว่าน้อยครับ ก็เลยมาเจอ F-6 ก็ จัดหนักครับ จัดให้พี่น้องได้ดูเต็มอิ่ม แล้วก็จะชมไปบนไปบอกคุณสมบัติราคาบอกทุกอย่างครับ โอ้ฝุ่นเยอะหน่อยครับ แม่ฝนตกไม่ถึงครับพี่น้องนะฝนตกไม่ถึง ช่วงสวิงนี่เร็วมากครับ warehouse หรือว่าสต็อกสินค้าอยู่ที่ชลบุรีนะน้องนะ สำหรับ Sumitomo ผมชอบที่เขาใช้เครื่อง Isuzu นะครับ Isuzu 4 สูบ 4 จังหวะ Direct Injection นะครับ ก็ ดูไปก็ประหยัดน้ำมันนะเดี๋ยวจะสอบถามคนขับว่าวันหนึ่งนี่ เติมน้ำมันกี่ลิตรนะครับ เพราะว่าวัดรอบเขาต่ำด้วย 1,800 รอบต่อนาทีนะครับก็ เป็นรองถือว่าอยู่อันดับ3นะครับ เป็นรองแค่แคทกับโคมัสุแคทนั้น 1,650 นะครับ 1,650 Next Gen 1,650 รอบต่อนาที ส่วนM0 รุ่น 10 ก็ 1,750 รอบต่อนาที ส่วน F-6 ก็ 1,800 นะน้อง 1,800 แล้วก็โกเบโก้ก็ 2,000 นะครับ โกเบโก้ 2,000 ฮิตาชินี่จัดจ้านกว่าเพื่อนครับ 2,100 รอบต่อนาที โอ้หลบฝุ่นน้อง นะครับส่วนใหญ่ก็รถขุดก็อยู่ที่ 2,000 กันเยอะนะครับ แล้วก็ XCMG ก็ 2,100 รอบต่อนาทีนะครับ สำหรับฮิโดรแม็กนะครับหรือไฮโดรแม็ก ที่ว่าขาวดำนะ148 แรงม้ามิซูบิชิ 6D 36 6D 34นะพี่น้องนะ ตัวนั้นก็อยู่ 2,000 รอบต่อนาที 2,000 รอบต่อนาทีแต่ว่าแรงม้าเขาไม่เยอะนะ แรงม้าแค่148 148ตัวนี้150 F-6 นี่158 แรงม้านะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ ตามมาอีกมุมหนึ่งครับ ตอนนี้เดิน น่าจะเอา ต้นไม้พี่น้องนะมันอันตราย ต้นไม้นี่ยังไม่ได้ตัด ได้ดูอีกมุมหนึ่งเนาะ ตามดูอีกมุมหนึ่งเห็นกรองแก้วพี่น้องนะ สี sumitomo ก็ แม่ดูไปก็เหมือนสีดอกคูณนะพี่น้องนะเหมือนสีมากพรีเลย หรือว่าจะเป็นกล้วยหอมนะสีกล้วยหอมนะ กล้วยหอมสุก นี่ครับ เวลาเดินนี่ดัง สำหรับF-6 นี่จะไม่ใช้ carrier พี่น้องไม่ใช้ carrier ในการรองรับ จะใช้ roller หมดเลย นะครับ รถขุดก็จะมี2ค่ายนะครับที่ใช้ roller รองรับการกระดกหมดเลย ก็มีฮิตาชิ 5G แล้วก็ sumitomo F-6 เนี่ยครับ อ้าว เล่นแล้วครับพี่น้อง โอ้ยกลัวจะโดนสายไฟแรงสูง ต้องตัดนะครับต้องตัด เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ที่บ้านชาติ เจริญทรัพย์นี่ตกครับพี่น้องนะ ถือว่าจะเย็นดีหน่อยโอ้เมื่อคืนนี่นอนหนาวเลย นะครับ อากาศดีมากเมื่อคืน เปิดแอร์25แล้วเปิดพัดลมด้วย โอ้ หลับสบายครับ ฝนตกตอนเย็นลมแรงมากครับ โอ้ระบบระบายความร้อนด้วยเจาะรูนี่ดีมากเลยครับ ฝาปิดเครื่องใหญ่มากครับ สำหรับ F-6 นะ โอ้ body เขาใหญ่ พอๆกับ D2 นะครับ เดี๋ยวหักกิ่งก่อน ต้องระวังหน่อยครับ เพราะว่าสายไฟน้อง โอเคครับโอ้ กำลังเป็นดอกครับ ถือว่าฝีมือครับฝีมือ เมื่อกี้เสียวแวบเลยกลัวจะโดนสายไฟครับ ค่อยๆเคลียริ่งดินออก อ๋อไม้ออกพี่น้องโทษทีนะ รถระดับ200ก็มี เดี๋ยวผมจะ ไล่แต่ละค่ายว่ารถขุดนั้นราคาเท่าไหร่พี่น้องนะ ไล่จาก ถูกนะ โอเคครับ เรียบร้อยพี่น้องโอ้ดอกหอมมากครับ หักเลยครับ โอ้ แรงมากครับ ไม้จะผูหน่อย นี่พลชัยครับ ว่าไปครับพี่น้องนะ เจอ ลูกพี่หน่อย เดี๋ยวให้ดูว่าเจอใครนะอยากจะดูรถไหม ดันเข้าไปพี่น้องนะ มีทางหลวงมานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะพี่น้องนะ นี่ครับ มาจอดเราขยาย4เลนนะ ขยาย4เลนให้ รถวิ่งสะดวก ก็นี่ครับ มีมา ขอเบอร์ครับ ขอเบอร์เท่าแก่ นะครับนี่ จัดให้ชมเลย นะครับ โอ้ นี่ศรีประคนชัยเอาหินไปแล้วครับ อ่ะ นี่ครับ ไปแล้ว